เธอดึงมันมาสักตัวสิ
แก๊กใช่ไหม
ใช่แก๊กไม่ดึงใครเลย
แจ็คคือใครอ่ะแจ็คเพื่อนเธอปะ
อันนี้ ปกติเล่นกันทุกวันไหมครับ
อ๋อเล่นทุกวันเลย
โอ้จริงเหรอ
เล่นทุกวันค่ะ
อืม มีใคร
เล่นทุกวันไม่ได้เก่งขึ้นเลย
ไม่เหมื
เล่นทุกวันแต่ก็ไม่ดีขึ้นเลย
อนแบบ ถ้าเป็นตี้อย่างงี้มีแบบไปส่งแข่งอะไรไหมกันไหมครับเนี่ย
อยาก
โอ้ยเอาตรงนี้ให้รอดก่อนแล้วค่อยแข่งพวกเรา
โอ้ตีกันไวนะ
เอาตรงนี้ก่อน
ขึ้นแรงยังไม่ได้คอนเลย
เออ
จะไปแข่งละ ชิงแชมป์โลกได้10 ล้านละ
จริงเหรอครับว้าตัวเล่นอยู่กลางนะครับเดี๋ยวผมวิ่งไปช่วยนะไปแป๊บนึงนะแวนไปแล้วครับแวนไปแล้ว
อุ๊ย อุ๊ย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  ไม่รอดละ
ว้ายไปจับตัวนู้น
โอ้ยโอ้ย
โดนยับโดนยับโดนยับ กำลังไปกำลังไป
วายดิเตอร์มา
ลิกเตอร์มาอีกตัวครับลิกเตอร์มาอีกตัวนะ
ถอยก้อนถอยก้อน
ระวังระวัง
น่าจะได้ป่าเขาอยู่นะครับได้ป่าเขาอยู่
ถอยก้อนถอยก้อน
โอ้ย โอ้โห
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 ตาดีเล่นค่อนข้างยากนะ
ลิเตอร์เปิดแบบเข้าเลยอ่ะ
สวัสดีน้องวีเจ AE นี่ชื่อแม่ใช่ไหมน้องวีเจ สวัสดีนะครับสวัสดีน้องวีเจออมแอม Channel นะครับทีวีแสนดีนะครับ
โอ้ยเราตะเด้งกาก ไม่ตก stream ด้วยอ่ะเด้งกากเลยอ่ะลง stream ปุ๊บเด้งกากเลยงง
โอ้ตอนนี้1-7นะครับ เฮ้ยเราต้องรอดเลย
เดี๋ยว
แป๊บนึงนะครับ เดี๋ยวรอผมแป๊บนึงนะ
ตัวเลย
ตาย2ตัวแล้วโอ้ย
จะรอดไหม
แต่เธอก็ดูเราเล่นตานี้แล้วกันเธอดูเธอต้องดูเราเล่นตานี้สามคนว่าสมควรแข่งไหม
เอาที่จะฟาร์มเหรอ
<laughs>
อย่าให้เขาพูดเลย
สมควรพักไหม
โอ้ย
ยิงไม่เข้าค่ะ ของไม่มีค่ะ
เดี๋ยวรอสักครู่ ฝั่งนู้นก็วิ่งกันดีอยู่นะ
รอสักครู่เนอะรอสัก 15 นาทีเนอะ โอ้
รอจบเกมก่อนเนาะ
รอจบเกมก่อน
ว้าวว้าว
1-8แล้วล่าสุด
อุ้ยมันจะตายแล้วว่าอีกสัตว์เอ้ย
เนี่ย
อืม
เฮ้ยเงินตามอีกนิดหน่อยไม่เป็นไร
แก๊กมาเร็ว
เอาครับเทนไปแล้วนะ
แก๊กนี่คือใครอ่ะ
แก๊งนี้คุณโลกันเองครับ
ตัวเล็กอยู่ล่าง
ระวังนะมันไปบนหมดแล้วนะระวัง
คุโรกานิ
เดินขึ้นไปแล้วนะ
ลิเตอร์อยู่กลางอย่างที่ไหน
เจอไปแล้วนะ
ไม่เดี๋ยวเขา ถ้าฝั่งโน้นลงเดี๋ยวผมจับให้จับแล้วจับแล้วจับแล้ว ฆ่าเลยครับฆ่าเลยสวย
มาไปลิกเตอร์ลิกเตอร์ขึ้นไปลิกเตอร์ขึ้นไป มันหนีแล้วมันหนีแล้ว
ว้าวจับได้ด้วย
โอ้ยโดนลาวิว โอ้ย แบบนึงนะ
ลิกเตอร์ขึ้นไปนะ
ขอกลับก่อนนะแป๊บนึง
ลิกเตอร์อยู่กลาง
สวัสดีเพื่อนๆที่เข้ามาใหม่เลยนะครับแอดมากับตี้สาวสวยนะ แบบนึงนะครับ
มันมากเลย
เดี๋ยวต้องรอคุณชายเล็กทานข้าวเสร็จแป๊บหนึ่งนะครับ น่าจะได้มาที่3นะส่วนคนรอเล่นที่5เดี๋ยวรอสักครู่นะ อันนี้กด2มากับคุณคุโรกาเนะนะครับ
คือน่ารักมากเลยพวกเรากันเราญี่ปุ่นเวอร์
ซื้อญี่ปุ่นเวอร์
ลิกเตอร์ตกค่ะเดี๋ยวเชื่อลิกเตอร์ ตัดค่ะ
กำลังไปครับกำลังไปกำลังไป
โอ
จับแล้วครับจับ้แล้วจับแล้วจับแล้วจับแล้ว
ย
ยิงเลยครับยิงเลย ตายตายตาย
ไปไป
ไปไหม
ที่
ไปไปไป
ตายตายตาย
เย้ พี่แชมป์ทำไมเธอไม่ stream อ่ะ
อ๋อ stream แบบใส่เสื้อกล้ามโชว์นมอย่างนี้หรอแบบ stream
ใช
โอ้
เลิก่
ย
ลงปาก
เราน่าจะไปนั่งกันสามคนเนอะ stream
อืมแล้วก็แบบ
stream เมื่อไหร่บอกครับ
อุ้ย
กรีดอ่ะ
ไม่ได้ขาย
เดี๋ยวผมไปเป็นแฟนคลับ
ไม่ได้ขายทักษะไม่ได้ขายทักษะนะคะขายขำ
เลิกแบบ
เลิกลัก
เลิกลากเลิกลากไม่หยุด
ผมวิ่งนะ
ไอ้คอนโดเหรอคอนโดบีบคนเดียวตอนเนี้ย
แชร์ให้เขาหน่อยสิ
อุ้ยเราล่าสุดคือปล่อย carry ให้อยู่คนเดียวละ
สวย
อุ้ย
ว้า
โอ้ย
ไม่ได้แล้วนะหนีแล้วนะ
ครับครับ เดี๋ยวป่าเข้าไปฟาร์มก่อนก็ได้ครับ
ขอกำลังสนับสนุนค่ะ
เข้าไปฟาร์มไปเอาบูก่อนแล้วค่อยออกมาบูใหม่
สลับเลนสลับเลนกันไหม
โอ้
มามาสลับเลย
ลาวิว
ทำไงดีอ่ะอีดึงลาวิวมาเลยว้า อุ้ย
ป่าก็อยู่ฝั่งนี้นะระวังนะครับระวังนะป่าก็อยู่ฝั่งนี้
ดึงโดนอยู่นะ โดนใคร
ป่าก็อยู่แอลขวานะ
มา
เอาเลยไหมนี่ไงลาวิอยู่ในนี้ไง
เอ่อ พี่แชมป์ระวังนะระวังวิกเตอร์นะ
อุ้ย
เออต้องกันแล้ว
อุ้ยอุ้ย
ใจเย็นครับใจเย็น
เดี๋ยวใจเย็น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 แจ็คแจ็คเดี๋ยวเพิ่ง
ปีเตอร์อยู่กลาง ปีเตอร์อยู่ป่านะป่า
เคลียร์คลิปก่อนแป๊บนึง
กลาง รอ
วิ่งไปช่วยล่างก่อนครับ
ขอกำลังสนับสนุนค่ะ
มามา
ไปช่วยล่าง
ช่วยล่างช่วยล่างช่วยล่างเดี๋ยวเราเดี๋ยวอยู่บนอยู่บน
สามล่างสามล่างสาม แก๊กดึงมาดึงมาเลย ดึงไปสิ อุ้ยดึงโดนอยู่นะโดนใคร
ป้อมไหมกล้ากล้าเดี๋ยวหนูไปกล้า
พี่ดึงมันมาสิเอา
ว้า
พี่แชมป์พี่แชมป์
อุ้ยอุ้ยช่วยหน่อยเร็ว
ว
พี่แชมป์ลิกเตอร์ขึ้นไปลิกเตอร์ขึ้นไป
เขามาดัก
โอ้ย เขาดัก
นี่135
พี่ถอยมาเร็ว
เอ่อทูเลนกับอาร์มลงมานะ
ใช่ครับคุณชายไปทานข้าวอยู่นะครับตอนนี้ สวยครับ
อืม
มันจะตายหลังหนึ่ง
โอ้ยเยอะมาก
ลิกเตอร์มันตามซันอ่ะ
นี่ปีเตอร์อยู่นี่
เอาแล้วทำไมฉันออกของแบบนี้วะงง อุ้ยมันจะตายแล้ว
โอ้ย เพื่อนมาได้
ว้ายอย่าเข้ามาใกล้
อุ้ย ไม่ทันแล้วแม่
มันจะตาย
อีก3วิมีจับนะครับอีก3วิมีจับ
มันอยู่ในนั้นน่ะน่ะน่ะ
เข้าได้เลยครับผมจับได้นะ
เดี๋ยวล้างเล่น
จับแล้วจับแล้วจับแล้ว สวยครับ
ตายยากชิบหายลิกเตอร์
อืมไม่เป็นไรลิกเตอร์แล้วนะ
มันถูก ต้องแบนมาละ
มีตาย
เอาเห็นได้ไงมีสมองไง ก็เลยเห็น
เออ
ใช่ไหม
เดี๋ยวกูตามเลย
อ้ายแกครับ
อืม
คุณโลกาเดะ ไหวไหม
เดี๋ยว
เดี๋ยววิ่งไปรับนะครับ ไม่รู้จะทันหรือเปล่านะ
เห็นดีดอกยืนโง่ขนาดนั้นฉันไม่เห็นได้ไง
ว้า
เข้ามาแล้ว
เขาน่าจะแห่ไปฝั่งนู้นนะ
โอ้โห
มาแล้วมาแล้ว
กำลังไปครับกำลังไป
โอ้โหโอ้โห
วิ่งบนทันไหมครับ ไม่ทันใช่ปะ
ไม่ทัน
ไม่ทันหรอกถอยเลยถอยเลยมันอยู่เยอะอยู่สี่ตัว
ขับไปที่ลงแล้วครับ เขาตีมังกรอยู่นะ อ๋อ เดี๋ยวเขาจะมีคนตามมาได้ไง <laughs> โอ้สตันหน้าดู สวัสดีเพื่อนๆที่เข้ามาใหม่ด้วยนะครับ สวัสดีคุณพุทธิกรครับดีครับสวัสดีคุณลุงโทนี่ครับมา
เดี๋ยวรับกัน
ไอ้หน้าหมี สวัสดีครับ
อุ๊ย
คุณรักยิ้มบอกรู้ได้ไงโทรบอกกันเหรอพิมพ์บอกตอน stream เดดบายนะครับ คุ
โห
ณชายเล็กบอกเดี๋ยวไปทานข้าวนะครับเดี๋ยวมาเจอกันตอน ROV นะจ๊ะ ผมกันล่างนะครับอันนี้2-4-4นะครับสกอร์ผมนะ เกมแรกครับเกมแรกเกมแรก เปิดเลิกหน่อยเปิดเลิกหน่อย นะใช่ไหมเกมแรกมันต้องเบิกเนตรก่อนใช่ไหมครับ ไป
ก็ถึง
หุย ฟิกเกอร์ อุ้ยมาแล้วลาวิว
ตีดาร์กเลย
ไปคือค่อนข้างไม่กัน
จับแล้วครับ สวย ระวังนะครับระวังนะ
แล้วจะเราไป
ระวังนะ
โอ้โห
เจอต้องก่อนเจอก่อน
โดนซาตาน เอ๊ะ
หมดตีตาม
ไม่ถ้าอาเรนเขาลงอันติอยู่ ด้วยกันในลงเป็นหมู่ ตายห้าแล้วผม ตอนนี้256เหลือรถอยู่คันนะครับ <coughs> ไป กันได้อยู่อีกหนึ่งชุดนะไป เอาได้อยู่นะโอเค สวยครับ ระวังล่างครับระวังล่าง เขาอยู่ L ขวาครับ โอ้ย
ระวังนะ
กีฬาวิ่งกับตายนะ เหลือครึ่งหลอดนะ สวยครับ สวยครับสวย
ถอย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 
ถอยครับถอยก่อน
โอ้โหเมดอะไม่แฟร์ลวงเมดมันได้เลยอะ
เลือดโลไปแล้วครับถอยก่อน
โอ้โหเมดเล่นเก่งมาก เมดมันอะ
ไปเราเล่นเอง ดูหลองขู่หลองขู่เล่นหมุดเราดิ
ระวังอยู่ใกล้กัน
ตายครับ เดี๋ยวผมโรยนะ
ระวังนะระวังนะระวังนะอย่าตามมันนะมันล่อมันล่อ
เดี๋ยวมันให้เมดมันตี
เดี๋ยวเราเพื่อนเกิดแล้ว ไปดาร์กกันดีกว่า เดี๋ยวเคลียร์ลากแป๊บ ตีดาร์กกันดีกว่า
มันอยู่ดาวเหรอแหละ
ให้เราเข้าก่อนได้ครับ ป่าเขาไม่อยู่นะ ป่ะ รวมตีดาร์กดีกว่า
เออนี่
สวยครับ ตีดาร์กครับตีดาร์กตีดาร์ก
กันบนก่อนนะ บนอะแต่
เลกเตอร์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 
น่าเดี๋ยว กลับ ไปกันสองคนพอแล้วครับ ไปครับ
โอ้ยบอลไอ้
นะครับ เดี๋ยวกลับไปกันคนนึงครับเดี๋ยวรวมดันกลางดีกว่า ปล่อยกลางไปเลย ตอนนี้เหลือป่าครับนะ ยืนดีครับผมจับให้ได้ครับมีอติอยู่นะครับ ยิงเลยครับยิงเลย ไป เขาเกิดมาอีก2ตัวนะครับ ตีป้อมได้อยู่ครับนั่นแหละยิงเลยครับ ยิงเลยครับยิงเลย เอาเลยเอาเลยเอาให้ตายครับ สวยครับ ครับยิงป้อมครับยิงป้อม ผมจับให้ได้นะผมจับให้ได้นะครับ
ระวังนะกำลังไป
จับแล้วครับจับแล้ว ยิงเลยครับยิงเลยยิงเลย ยิงเลยยิงเลยยิงเลยเนี่ยเหลือตัวเดียวครับไป ยิงป้อมครับยิงป้อมยิงป้อมยิงป้อม
มันก็เกิดนะระวัง
มีป้อมมีป้อมมีป้อม
ยิงป้อมครับยิงป้อมสวย โอ้ย เกือบไม่รอดครับ แหมขอบคุณ ทีมงานสาวสวย3ท่านมากๆนะ เรากดมาเจอแบบนี้เราต้องใจสู้หน่อยใช่ไหมครับ เห็นไหมเกมตามแล้วก็ ช่วยกันสู้ครับกลับมาได้อยู่แล้วนะ นี่คุณมิดพิกกี้นะครับคาเพนี่นะครับ MVP นะครับ ผมเอาอาริเตอร์เอามาจับอาเลนนะครับเวลาเขาลงอติลงมาเราก็ล็อกเลยนะ ขอบคุณมากๆนะครับขอบคุณ3ท่านมากๆเลยนะครับขอบคุณคุณโลกันเน่ด้วยนะครับ ผมอัดคลิปไว้ด้วยนะเตรียมมาดูนะครับ เดี๋ยวเอาคลิปนี้ลงเลยนะเย็นนี้นะครับ ผมเปลี่ยนจากโอบมาเป็นนี่ที่เลยนะบูมสติ๊กแล้วก็มาเปลี่ยนไปเป็นฟอตตี้นะครับโอบไม่ไหวแล้วนะ ขอบคุณมากๆครับขอบคุณ3ท่านมากๆครับ MIT นะครับ